พี่ตั๊กมีวิธีอะไรไหมที่ไม่ต้องสนใจทฤษฎีคนอื่นด้วยนะเอาทฤษฎีของมยุรา
มีมีไหมคะ
พี่ไม่รู้คนอื่นทำยังไงนะแต่พี่เป็นคนพี่ไม่ชอบเที่ยวอ่ะพี่ไม่ไปเที่ยว
ที่เที่ยวคือ
หมายถึงเที่ยวกลางคืน
เที่ยวกลางคืนแต่พี่ไปเดินซื้อของบ้าง
ค่ะ
แต่พี่จะไม่ไปกันเต็มแห่แห่อ้าจะปะอะไรเงี้ย
กลุ่มใหญ่ๆไม่
เพราะเยอะๆเสียเงิน
อ๋อจะชวนชวนกัน
อ๋อเยอะเออ
ชวนกัน
ซื้อ
จริงไปกันเยอะเสียเงินจริง
อ่ะเพราะฉะนั้นพี่ชอบอยู่คนเดียว แล้วก็ถ้ามีเวลาว่างพี่ก็จะอยู่บ้านอยู่บ้านพี่ก็จะดูแลตัวเอง
สิ่งหนึ่งที่สำคัญคือเป็นคนไม่เที่ยวกลางคืน ไม่ปาร์ตี้พวกนี้มันทำให้เออว่าช่วยนะคะคือไม่นอนดึกด้วยแหละใช่ไหมมันก็ส่งผลเรื่องการนอนให้เรานอนตามเวลาแต่ว่าอยู่ๆทำไมเห็นภาพพี่ตั๊กไปปาร์ตี้กับเพื่อนอะ
ใช่ไหม ใช่ อ๋อ
ซึ่งไม่เคยเห็น
ไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหม
มา
เห็น
แล้ว
ก่อน
กลุ่มใหญ่มาก
ดิฉันจะมิดชิด ดิฉันจะมิดชิดที่สุด
เออจริง
เอ อ
มิด
เออจริงทุกคนเปิดทุกคนเกาะทุกคนแหว่งพี่ตั๊กปิดมิดเลยนะ
เออ เพราะว่าโดนหลอกพี่ก็ถามว่าเฮ้ยปาร์ตี้
โดนหลอก
โดนหลอกแต่งตัวยังไงโอ้ยแต่งไม่ต้องธรรมดาเราก็เลยเออปิดปิดไปตามวัยของเราปรากฏว่าทุกคนก็สวิงสวายกันไปมาดูคุณดี้คุณดี้ก็เต็มที่ใช่ไหมถามว่าโดนอะไรคือวันนั้นไปออกรายการกับคุณดี้
ค่ะ เออ อืม โดนอะไร ค่ะ
ด้วยด้วยกันเนี่ยเขามาออกรายการเราก็คุยพี่ออกจากถ้ำมาหน่อยเถอะเขาบอกเออไปเจอเพื่อนฝูงกินเราเราก็จริงๆเนี่ยน้องมาชวนโอ้วันเกิดคุณเปิ้ลอ้าวหัตถยาก็ไปนั่นแหละคือืที่มาของการ
อ ม
อืม
ออกไปข้างนอกบ้างแต่แต่คุณผู้อัญชลีบอกว่าพอสะไม่ถึงสามทุ่มดีกลับพี่บอกว่ากลับด้วย
นี่
เฮ้ยกลับด้วยไม่ถึงสามทุ่มดีนะกลับบ้านละ
คือ แล้วไปถึงกี่โมงคะ
ไปถึงแต่ก็ไปถึงเร็วนะประมาณหกโมงครึ่งทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง
อ๋องั้นโอเคก็อยู่ได้สองชั่วโมงยังยังถือว่า
แต่ปกติ
ชั่วโมงก็โอ
ใช้ได้
ปาร์ตี้เขาเขาไม่กลับบ้านสองทุ่มครึ่งนะ
เค แล้วเขาอยู่ต่อกันเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ปาร์ตี้อย่างน้อยก็ต้องมีห้าทุ่มเที่ยงคืนอะไรอย่างนี้
ปาร์ตี้แปลว่าอะไรไม่รู้จักอ่ะ ทีนี้ไม่รู้จักอ่ะ งานของพี่เวลาจะออกข้างนอกคือการกินข้าวกับคู่สามีภรรยาเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็จะคุยเรื่องงาน
อืม
เรื่องทำบุญ
อ่า
อืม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 
อะไรอย่างนี้แล้วก็คุยเรื่องครอบครัวเป็นยังไงแต่ปาร์ตี้แล้วเฮ้ออะไรมันพี่จำไม่ได้แล้วพี่ไม่ชอบ
เพราะเป็นคนไม่ไม่ไม่แตะพวกแอลกอฮอล์ด้วยถูกไหมคะ
ดื่มได้นะจริงๆหมอยังไล่ให้พี่ดื่มไวน์บ้างวันละแก้วเนี่ยพี่ก็ทำเป็นเอ้ยนางเมลีขี้เมาซื้อมาที่บ้านปรากฏยังคลองอยู่เลยเนี่ยกินได้สอง
อ๋อ
แต่แต่นี้วันละขวดนะ
วัน
ไม่จริงเชื่ออ่านเอิร์กเป็นพวกแก้วเดียวเปรี้ยวทั้งคืนเหมือนกัน
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋อใช่ไหมใช่ไหม
คือจะไม่สั่งเลยก็เกรงใจร้านเขาไงจะไปถึงจะไปสั่งน้ำเปล่าน้ำอัดลมเขาก็เดี๋ยวเขาก็จะด่าว่าอีนี่มาอยู่ทั้งคืน
เออ ต้องมีบ้าง
อ๋อเหรอนี่น้ำเปล่าตลอด
เออไม่ได้
นี่ค่ะก็ต้องสั่งเขาสักหนึ่งแก้ว
จริงๆเต็มที่ก็ชา
แต่ดีน้ำเปล่าดีแต่ว่าเวลาไปก็เอาสักหน่อยนะ
นิดนึงใช
พี่พี่พี่ดื่มได้แต่ถามว่าชอบไหมไม่ชอบเพราะว่าพอมันขึ้นรถมันก็หลับ
่ อื
ง่วง
อืม
ม
อืม
แล้วพี่ตั๊กมีไหมว่าแบบไม่ว่าจะยังไงต้องนอน ปกติกี่โมง
จริงๆแล้วดีของพี่คือห้าทุ่ม
อืม
แล้วตื่นสักเจ็ดโมงครึ่ง
อ
อืมอ่ะจริงๆ perfect นะประมาณ
ืมใช่
ดีมะดีมะพี่
ดี
ดี
ของพี่ต้องแปดชั่วโมงอะ
ดีถ้าทำได้อย่างนี้คือ perfect
ตื่นเช้าแล้วก็นอนก่อนเที่ยงคืนเนอะ
แล้วหน้าฟู
อ่
มันดี
แล้วแล้
า
อ่ะมันดี
วแล้วในความเป็นจริงบางครั้งบางคนบอกว่าสำหรับอันนะก่อนห้าทุ่มเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย
ไม่มีทาง
ไม่มีทางเลยเดินวนอยู่ในบ้านยังไม่เสร็จรอบนึงเลยอะ
มันไม่มีทาง
ไม่
สมมติ
ไม่แต่อย่างเราอะเรา
บ้านใหญ่มากเลยนะ
เอาไม่ไม่แต่มันหยิบนู่นหยิบนี่แบบมันยังไม่เสร็จนะ
เรา
จริงๆแล้วถ้าเราตั้งหลักห้าทุ่มเราจะนอนเที่ยงคืน
ที่ต้มยำอมรินทร์